เอ่อท่านทำไมท่านไม่ไปด้วย
ไม่เป็นไรฉันคอยดูข้างหลังไว้ให้
โอเคครับท่าน <laughs> เฮ้ย ไม่ท่านจมด้วยอย่า
นี่ท่านรู้โทษของการทรยศดีท่าน แต่ ไม่มีใครที่หนีความยุติธรรมไปได้หรอก มันขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้ส้วมอวกาศ ท่านอยากจะลองงัดสินะ ไม่เห็นจะเป็นอะไร ได้ ฮะนี่แกกล้าดูพลังฉันอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยไปไกลเลยนะเว้ย ถึงคราวต้องใช้สิ่งนี้แล้วสินะ ท่านคิดจะงัดกับผมคิดไปได้ยังไง แย่แล้ว เฮ้ยลูกน้องเอามันดิ <laughs> โอ้ย เล่นเหลี่ยมอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย ไปไกลๆก่อน อืมพวกกระสือมาสร้อยโอ้ย โอเคฉันเพียงพอการเล่นเกมมากเกินไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะ เฮ้ยของพันนี้เอาออกไป จะใส่ทำไมมันหนักจะตาย แกโอ้ย อ้าวมันบ้าไปแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ยอะไรของมันวะ เฮ้ยมึงอยู่ไหนของเองวะ หนีไปแล้วโอ้ย ฮะอ้า เฮ้ยแกโอ้ย ฉันจะรอจังหวะ ท่านไม่รู้ซะแล้วโอ้ย เฮ้ยนี่แกคิดว่าแค่นี้ฉันไม่รู้หรือไง อ้า ยอมแพ้ซะ นี่สำหรับ ท่าน นี่ท่านยิ้มอะไรของท่าน การทำอย่างนี้มันโง่มาก <laughs> น่าสมเพชชะมัด ฮะ เกิดอะไรขึ้น นี่ท่านทำอะไร อ้อมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ้า <laughs> เฮ้ยโอ้ย อ้า นี่ท่านคิดว่ามันจะจบแค่นี้อย่างนั้นเหรอ ก็ใช่ไงแล้ว ย่า เฮ้ยนี่แกก็ทำอะไรลูกน้องของฉันน่ะ งั้นแกก็ควรจะไปเกิดใหม่ได้แล้วไป ใครอีกวะฮะ แกต้องตายฮะ เฮ้ยฮะช้าซะจริง ฮะโอ้ย ลูกน้องข้าหนีก่อนเร็ว ฮะไอ้จีทอยเล็ตย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จำฉันไม่ได้อย่างนั้นเหรอเพื่อนยากแกไง โอ้ยฉันต้องรีบไปแล้วเลย เฮ้ยเขาไม่ควรรอดในครั้งนี้ นี่นายพร้อมหรือยัง เย้ นี่สำหรับพันเจอร์แมน ฉันทำได้ จบ